เราไม่ได้อยู่ที่ที่แบบว่าไม่ได้อยู่แบบในจังหวัดตัวเองนะครับ ทุกคนเพราะว่าเราจะไปเที่ยวนะครับวันนี้นะครับทุกคนนะ
เชียงใหม่
วันนี้เราจะนอนโรงแรมม่อนแจ่มนอนพรุ่งนี้ มันก็จะมีวิวนะครับทุกคนนะวิวแบบสวยมากๆเลยอะไรประมาณนั้นแหละมืดๆอาจจะไม่ค่อยเห็นนะก็เป็นแบบนี้ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นตอนเช้าดูเต็มๆมันจะสวยกว่านี้ สวัสดีครับที่ช่อง Dag studio ตอนนี้นะครับทุกคนนะเราไม่ได้อยู่ที่ที่แบบว่าไม่ได้อยู่แบบในจังหวัดตัวเองนะครับ ทุกคนเพราะว่าเราจะไปเที่ยวนะครับวันนี้นะครับทุกคนนะก็เหมือนเดิมนะครับทุกคนนะก็มากับคนที่แบบว่าน่ารักที่สุดในโลกนะครับนั่นก็คือแมวนะครับทุกคนแมวนะครับ ใจ เอาใหม่รีวิวเทคสอง นี่คุณเหนือนะครับทุกคนเราจะได้ไปไหนบ้างนะ
ตอนนี้เราพักอยู่พิษณุโลกนะครับเรากำลังจะไปเที่ยวในตัวเมืองพิษณุโลกก็คือตบอนุสาวรีย์พระนเรศวรนะครับ
คนน่าจะรู้ดีใช่ไหมเพราะว่าเป็นแบบดังที่สุดแล้ว
ใช่ ใช่เป็นชาวพิษณุโลกเขาก็ต้องรู้จักกันอยู่แล้ว
ใช่ ใช่แล้วตอนเย็นไหมเราก็จะไปชัยเมือง
เชียงใหม่
อ๋อเชียงใหม่เชียงใหม่เราทำอะไรอ่ะ
เราก็จะไปนอนบนภูกระดึงมั้ง
จริงเหรอเขาบอกว่าสาวเชียงใหม่สวยมากสวยแบบ อะไรอย่างนี้เลย
แต่ปรากฏว่าพูดภาษาเขาไม่เป็น
ก็พูดถ้าแบบคุยกับสมมติซื้อของคนเหนือใช่ไหมก็อันนี้เจ้า อันนี้เจ้า
เจ้ามันก็เหมือนกับเขาว่าค่ะ
อ๋อเราพูดเป็นไหมนี่ลองพูดดิ
ครับอะไรเนี่ยแหละ พูดได้บางคำ
พูดดิ
จำไม่ได้แล้ว
<laughs> จบกันเลยเราตั้งนาน
เราพูดใต้ได้อยู่ภาษาใต้มันง่ายมากทุกคนถ้าเราเข้าใจในภาษามันนะ
อ๋อ อ๋ออีไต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 อ๋ออ๋อ
ผมพูดภา ษาใต้ ภาษาใต้ชาวเลยอย่างเงี้ย
อ๋อ
ทำพันธุ์พืชนี่น้องเบา
เออ
ไปเร็วน้องเบา
เออ
ไปเร็วน้องเบา
เดี๋ยวเก็บของขึ้นรถก่อนนะครับทุกคนนะแล้วก็ไปเจอที่ไหนกันไม่รู้แล้วแหละก็ไปเจอเลยนะครับทุกคน อ่ะไปไหนก่อนเนี่ย
ไปกินข้าวนะผู้ชม
ข้าวอ่ะ หนาวไหมนี่มาเนี่ย
ไม่ ถึง
โอ้คนเยอะมากเย่โรงแรมนี้ดีนะทุกคน มีแบบเมนูเยอะเลยอ่ะเอาอะไรดี
เย็ดเย็ดเย็ดประเดิมได้อะไรดีประเดิมได้อะไรดี
โอ้ของโปรดเลยอันนี้ก็เป็นพวกแบบกับอะไรพวกนี้พวกเนื้อมีหมดเลย
อันนี้พวกกาแฟ
กาแฟเนาะอย่ากินกาแฟตอนกลางคืนเลยนะเดี๋ยวนอนไม่หลับอีก
ใช่แต่อันนี้มันโอวัลตินตักโอวัลติน
อ๋อวันตินตื่นเช้ากินโอวัลตินเหรอวะตื่นเช้าต้องกินข้าวดิ เลือกของก่อน ได้หนึ่งมามันคืออะไรไม่รู้นั่งนู่น
นี่สูตรน้องพี่ออมเชื่อเลย
อะไร
โอวัลติน1ช้อน
คืออะไร
น้ำตาลครึ่งช้อน
โอ้ยน้ำส้มเลยทุกคนโอ้โคตรวินเทจอะมานั่งนี่มานั่งนี่เป็นไง เอา
เมนูอาหารเช้าของผม
อะไรมากิน เอาอะไรมากิน
โอวัลติน
ไม่เอาว่าต้องโกเลยเหรอ
ไม่เป็นเมนูแบบเริ่มก่อนเนี่ย
อ๋อ
แล้วค่อยไปกินพวกอาหารอะไรพวกนี้
พี่เป็นอะไรนะ ไข่ดาวอะไรไม่รู้อ่ะเออไข่ดาวแบบฮอทดอก
อ่ะใส่แม็กกี้ไป
เออว่ะ
แม็กกี้ไข่ดาวต้องกินกับแม็กกี้
เขาไม่จ่ายเขาไม่จ่าย แซ่บๆไปกินข้าวก่อนทุกคน ตอนนี้เราก็มาที่ไหน
สวนสัตว์เชียงใหม่
ตอนแรกอยากบอกว่าจะไปดูพิษณุโลกใช่ไหมแต่มันไม่ทัน
เข้ามาในเชียงใหม่เลยพิษณุโลกแล้วเข้าลำปางแล้วก็ทะลุลำพูนแล้วก็เข้ามาในเชียงใหม่เลย
ดูอะไรดี
ไปดูที่อะไรดี
ลิมปิงไหมลิมปิงลิมปิง
ไม่รู้
ลิมปิงแก่ยัง
ก็ตอนนี้ก็ไม่รู้สิอุ้ยมาเฮียอะไรเนี่ย
<laughs>
มาแคะ
มาแคระมาร้องไงอะ
มอ
มาร้องเหรอ
เสียงมันกินใบไม้มันช่าง ASMR ได้เกินอุ้ยนั่นอะไรอะฟลามิงโก้
ฮะอะไรนะ
นั่นอะ
อะไรเป็นอะไร
ฟลามิงโก้
ฟลามิงโก้ฟลามิงโก้
ถ้ามีหลายตัวก็ต้องเรียกฟลามิงกิส มุกเฮียอะไรวะเนี่ยเฮียแม่งไม่มีใครมาเลยฟลามิงโก้ฟลามิงโก้ฟลามิงโก้
ฟลามิงโก้ โอ้ยร้องแล้วร้องแล้ว วันนี้เราจะนอนโรงแรมแต่ไม่ใช่โรงแรมที่ม่อนแจ่มม่อนแจ่มนอนพรุ่งนี้นอนไหนไม่รู้อะนอนแถวแถวใกล้บ้าน
อย่าบอกนะว่านอนเสียง
เฮ้ยเหนืออัลปาก้า
ไม่ใช่อัลปาก้ามันลามะ
ใช่เหรอ
ทางทีมงานทำซับนะครับโปรดเขียนว่าลามะไม่ใช่ลามา
ช่วงนี้อาจจะซึมๆหน่อย
ใช่
เราจะไปดูอะไรต่อทีเนี้ย เราจะไปดูอะไรต่อ
ไปดูสัตว์ตามที่เขาพาไปนะ
อะไรคือ signature ในนี้วะเรายังไม่รู้เลย
ลิ้นปิง
ลิ้นปิงเอ้ามีเหรอ
แล้ว
ใครจะถ่ายรูปก็รบกวนปิดแฟลชด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ยตัวอะไรวะไอ้เหี้ยเข้ามาก็เจอตัวอะไรเลยอะตัวอะไรอะคือแบบว่ามันจะมี
ที่เห็นอยู่ด้านข้างนั่นเป็นฮิปโปแคระ
โซนที่
เดี๋ยวข้างในนี้ก็มีเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผม
ใช่
ตัวนี้จะเป็นเพศเมียครับมีชื่อว่าน้องดาวฮะน้องดาว
น้องดาวจีบน้องดาวไหมจีบน้องดาวไหม
ยีราฟ
อันนี้ชื่อว่าธันวาเป็นสัตว์ที่เป็นสัตว์บกที่สูงที่สุดในโลกเลยนะ
จริงเหรอ
รู้สึกอยากขี่ยีราฟอ่ะ
จะขี่ยีราฟเหรอ
ขี่หลังยีราฟ
ทำไมชอบทำลิ้น
ลิ้น
มันแบบใช้ตวัดเข้าไปในปาก
ลิ้นยาวมากอ่ะเนื้อปลาลิ้นหมาโอ้ไกลมากเลย
ไกลมาก
โอ้ไปแล้ว เดินหนีเลยทีนี้นะครับทุกคนนะแล้วก็เข้ามาดูแพนด้านะครับทุกคนนะแพนด้าแบบจริงๆเลยอ่ะเขาห้ามงดใช้เสียงนะนั่นแหละก็เขางดใช้เสียง งดใช้เสียงห้ามเสียงดังให้เสียงดังใหญ่มากอ่ะห้องใหญ่
แพนด้า
แพนด้าแพนด้าลองหนได้ไงมันแพง กรุณาลดใช้เสียง อ๋อเข้ามาแล้ว ขนาดนี้เลยโอ้จะ เจอแล้ว โอเคหนึ่งปิง ลิ้นอุ่ยด้วยเนี่ยลิ้นอุ่ย โอ้ยก็ นี่มันคือแพนด้าจริงๆเลยอ่ะเฮ้ยหลินปิงอยู่ไหนอ่ะชูมือขึ้นหน่อย มันเดินหนีตลอดเลยอ่ะขึ้นไปข้างบนเลยดูดิ โอ้โห โอ้ ดูแพนด้าเสร็จแล้วก็จะมาดูแบบว่าราชสีห์ของเมืองป่านะครับทุกคนนะนั่นก็คือ Tiger โอ้ my god ดูสิ มันช่างมองกูกินกูไม่ได้เนี่ยน่าจะกินกูตอนเนี้ยอันนี้น่าจะเป็นตัวเมียนะครับทุกคนนะถ้าตัวผู้มันจะมีขนนะทุกคนขนตรงคออะไรอย่างเนี้ยมันมีอะไรวะเนี่ย เจอเสือแล้วอันนั้นน่าจะเป็นเสือตัวเมีย
ไม่นะสิงโตขาวตัวผู้
อันนี้ตัวผู้อ่ะทุกคนเจ้าป่าเลยอ่ะแบบอะไรนะซิมบ้านะใช่ไหมซูบาซิมบ้าทำไมน้องขนฟูจังเลยน่าเอาไปเลี้ยงที่บ้านนะครับทุกคนดูสิมันเจ้าจะกินผมเป็นตัวแล้วเนี่ย
ทำไมสิงโตที่นี่มันตัวใหญ่และอ้วนจังวะ
อ๋อมันเลี้ยงดีไง ที่มันดีอะน้องๆก็เจ็บไหมน้องๆจะว่าไปนะสาวเชียงใหม่ก็น่ารักทุกคนเลยอ่ะ น่ารักอ่ะน่ารักไหม
คาวาอิ
โซอิเดะเราไม่กล้าถ่ายเดี๋ยวกลัวนะดิกลัวโป๊แตก อันนี้เป็นน่าจะเป็นแกะใช่ไหมแกะหรือแพะดูสิอุ้ยตัวเด็กจ้าน่าเล็กอะตัวเด็กเล็กอะเราเข้ามาอควาเรียมต่อนะครับทุกคนเฮ้ยเฮ้ยตัวอะไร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 
อุ้ย เฮ้ยชะลอนชะลอนชะลอน
อ๋อจระเข้รูปปั้นเราได้ปกคลิปแล้วหรอเนี่ย <laughs> เราได้ปกคลิปแล้วนี่ก็กรงอะไรอะเต่าคอยาวอะ
เต่า
ไม่เห็นมีเลย
มันอยู่ไหน
ไปข้ามมันไป
ปะตีน
ฮะปลาตีนไม่เคยเห็นปลาตีนอะไรอยู่ไหนวะ
เอาไหนว่าปะตีนไม่เห็นมีเลย
<laughs> เห็นว่าปลาตีน
เอาดู
เดินตัววะดิ
ไม่เจองั้นเราอินเสิร์ตภาพให้ก็ได้อะปะตีน
ไม่ใช่ปลาตีนนี่ อีกตีนนึงดูสิดูสิมันเดินแล้วมันเดินมันเดินแล้วแมนเดจาวูในสปินจีเซดิโวไม่เคยเห็นเต่าว่ายน้ำครั้งแรกกันเนี่ยเอาแล้วเอาแล้วโอ้โห speed speed เลยโอ้โห ตอนนี้เราก็ออกมากันแล้วนะครับทุกคนนะเพราะว่าแบบว่าคนมันกลับหมดแล้วทุกคนนะแบบเรากลับสุดท้ายเพื่ออะไรเนี้ยแบบเฮ้ยคอนโคตรสวยทุกคน <laughs> คอนมาใน MV เลยอะทุกคนดูดิผมเช่าที่พักแล้วนะทุกคนนะเช่าอยู่แถวๆนี้ทุกคนอยู่ใกล้ๆในเมืองนี่แหละทุกคนก็จะไปรีวิวอะไรประมาณนั้นแหละก็ไปติดตามนะครับทุกคนนะว่าเราจะทำอะไรบ้างหรือว่าเราจะรีวิวอะไรบ้างนะครับกลับก่อนแล้วทุกคนง่วงเหนื่อย ตอนนี้เราก็แบบว่ามาเช่าโรงแรมที่หรูกว่าเมื่อวานเมื่อวานไม่ได้ถ่ายนี่หว่าลืม
อันนี้มันไม่ใช่โรงแรมมันเป็นเหมือนกับโฮสเทลอะไรอย่างเงี้ยตรงนี้ผมขอขึ้นชื่อไว้เลย
ใช่
East 3 นะ
ใช่
ก็ East ก็เขียน IS แล้วก็ TY นะ
ขี่รถมาแม่งเชื่อเลยสาวเหนือสวยจริงๆ
ใช่ เปิดเข้ามาก็จะเจอเตียงสองเตียงเพราะมันเป็นห้อง Family ใส่ USB ด้วยนะตรงนี้ใส่
โอ้
USB ก็ได้
no smoking มึงจะได้จ่าย 5,000 เข้าใจไหมอย่าสูบเข้าใจไหม
ไม่สูบหรอกไม่สูบอยู่แล้วบุหรี่ผมสูบแต่กัญชา
นี่มีตู้เซฟด้วย
ตู้เซฟเอาไว้ใส่กล้อง
ไม่เอาดีกว่ากลัวแบบเซฟแล้วจำรหัสไม่ได้จิบหาย
ตรงนี้ก็มีนี่เอาไว้ทำอะไรก็ไม่รู้
เอาไว้โดดไงเอาไว้โดดเที่ยวไหมครับ
<laughs> เป็นเตียงแบบใหญ่เพราะว่าอันนี้ family เฮ้ยไม่เคยเห็นโรงแรมไหนเขาให้มาแบบนี้เลยอะแล้วก็มีกระจกพร้อมเพราะแม่เข้าอยู่
โอ้โหโอ้ยวันนี้เหนื่อยมากเลยทุกคนโอ้โห
เหนื่อยมากเว้ยโดนสัตว์
อันนี้ ถอดเสื้ออยู่ตรงนี้ถอดเสื้อตำเนวปกเลยเฮ้ยเฮ้ยทำไม ยูทูบเบอร์2018ก็แบบนี้นะเนาะ20แล้วนี่หว่า20แล้วเงาๆนี่แหละต่อไปเราก็จะกินข้าวตรงนี้มีที่กินข้าวด้วย
ใช่เขามีบาร์ข้างล่างด้วยบอกเป็นโฮสเทลแคบๆนะเป็นโฮสเทลที่แบบเล็กๆแต่สบาย
ใช่
เรามาดูของที่เขาแถมมาให้กันนะ
มีอะไรบ้างมาดูดิ
อ๋ออันนี้เป็นที่ครอบหัวเวลาแบบกันน้ำนะกันน้ำใส่หัว
ที่เรียกฟอสซิลไดโนเสาร์วะเนี่ย
อันนี้เป็น cotton bud นะผู้ชม cotton bud โอเคได้เวลาเรามา test เตียงกัน
มันแถมนี้มาด้วยอ่ะโคตรงงเลย
อันนี้มันน่าจะเป็นแบบ
ให้โดด
ให้โดดนี่ขึ้นเชือกแหละ ขึ้นเชือก
3 2เฮ้ย
นุ่มว่ะ
นุ่มว่ะ
นุ่ม
นี่ว่าแข็ง
มันนุ่ม
เนื้อสดไอ้เหี้ย เดี๋ยวมาดินะใส่พี่ดิแล้วพี่ test บ้าง ตดแม่งโคตรเหม็นเลย
ไม่เป็นไร
ชนดาว นุ่มมากนุ่มมาก ตอนนี้ก็ออกมานอกห้องนะครับ ทุกคนก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเสร็จแล้วอาบน้ำเสร็จแล้วอะไรประมาณนั้นเดี๋ยวเราจะขึ้นไป ชั้นไหนนะชั้นสูงสุด
ชั้น
4
ทุกคนเราจะบอกอะไรให้ตอนนี้เป็นเวลา4 ทุ่มแล้วไม่รู้ว่าเขาใช้ลิฟต์ได้หรือเปล่า
ใช้ได้เลย ทุกคนผมกลัวก็อย่างเดียวนะครับทุกคนตอนนี้หน้าสดแล้วก็ไม่ได้ใส่กางเกงในตอนนี้ <laughs> คือแบบถ้ากางเกงหลุดอะทุกคนกูชิบหายเลยไม่ใส่กางเกงในไหม
ใส่
อ๋อพี่ไม่ได้ใส่คนเดียวไม่ได้ใส่เป็นเพื่อนพี่เลย เนี่ยก็แบบสไตล์แบบแรปเปอร์นะแบบ สไตล์แรปเปอร์อะไรเนี่ยย่อ
ใส่ชุดนอนชุดนอนแบบแบลสัตว์อะ
โอ้อันนี้คือชั้นข้างบนเหรอว้าว ข้างบนก็มีโอเค สวยสวยเลยนะ ไปนอน ขึ้นมาดาดฟ้าแล้วข้างบนเป็นดาดฟ้าสวยๆเลย
มันเป็นดาดฟ้าสวยๆแล้วเราก็มานั่งจิบกาแฟอะไรพวกนี้ได้มันนั่งเป็นบาร์นะข้างบน
กินเหล้าอะไรก็ได้แต่เราไม่กินเพราะเรายังไม่ถึง8 ปี
ยังไม่รู้เขาบอกว่าภูเก็ตเนี่ยไม่ใช่ภูเก็ตเชียงใหม่
สติจูน
เชียงใหม่นะ
เชียงใหม่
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 มันเป็นจังหวัดที่มันเป็นจังหวัดกระทะเพราะว่าทุกอำเภอมันจะมีภูเขาล้อมรอบและเราก็ต้องได้ไปม่อนแจ่ม
ตื่นเช้าแล้วนะครับทุกคนนะวันที่2ของการเดินทางเรามาอยู่ที่ ดอยสุเทพมันเป็นที่ที่แบบว่าแบบทุกคนมานะครับทุกคนนะเป็นที่ที่แบบว่า signature ของที่นี่นะครับทุกคนนะหาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วอะไรประมาณนั้นแหละถ้าอยากจะบอกว่าสาวเหนือโคตรสวยนะครับทุกคนนั่นแหละสวยมากๆเลยทางมันชันมากเลยนะเห็นบอกว่าจะได้แบบมันจะเป็นบันไดขึ้นเขาอ่ะนั่นแหละ พี่กลัวก็อย่างเดียวสภาพวันนี้ก็ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับทุกคนเพิ่งตื่นนะเนี่ยก็แบบ อาจจะครีเอทีฟน้อยลงอะไรประมาณนั้นดูสิเนี่ย ทางขึ้นชันมากเลย
กูตายก่อน
ดูดิ ทางขึ้นแบบโอ้ my god อ่ะไอพวกทางขึ้นก็จะมีแบบพวกขายลอตเตอรี่อะไรอย่างนี้
เออ
เพราะว่ามันเป็นที่วัดอะไรพวกนี้ ไปออกกำลังกาย <laughs> ลองสะดุดลองสะดุดเคยสงสัยไหมว่าวิ่งขึ้นอันนี้แล้วจะปวดขาหรือเปล่า เป็นไง <laughs> เหนื่อยอ่ะ เหนื่อยนะครับทุกคนนะกูหนัก52นะครับทุกคนนะบวกกับกล้องประมาณ1กิโลนะก็แบบว่าเหมือนหอบ1กิโลแบบเนี้ยอะไรนั้น ถึงแล้ว <laughs> เป็นร้อยเหนือนะครับทุกคนนะกูทิ้งน้องไว้ตรงข้างล่างเองเดี๋ยวก็มาแล้วเราไปดู reaction ดีเหนือนะครับทุกคนนะว่าจะเป็นยังไงบ้างเร็ว <laughs> ขึ้นมา <laughs> เก๊กไว้เก๊กไว้ ตอนนี้ก็เข้ามาแล้วนะครับทุกคนเดี๋ยวจะบอกว่าแดดร้อนมากๆเลยเป็นยังไง
ร้อน
สวยไหมครับสวยไหม
ร้อนสวยครับ
สวยมาก
แล้วก็ร้อนครับ
มันจะมีเจดีอันหนึ่งเว้ยเจดีโคตรโหดเลยเจดีสวยมาก ใช่มันเป็น signature ของที่นี่อะไรประมาณนั้นขาวนะ
อะไร
รูปปั้นพระขาวมากเนียนด้วยนะ
อะไร
ระฆังเนียน
วัดก็ไม่เว้นเนาะ
<laughs> เราก็จะนอนคืนนี้ที่ม่อนแจ่ม
ใช่
นั่นแหละก็ไปดูกันเลย ลงไป ตอนนี้ก็มาแบบว่าถึงม่อนแจ่มเรียบร้อยนะ
ครับ
ก็มันก็มืดเรียบร้อยผมเช่านะทุกคนนะ
ไป
เต็นท์หนึ่ง
เดิม
โอ้โห เฮ้ยที่นอนเย็ด
ว้าว
เท่ไหม
โอ้มีหน้าต่าง
ปล่อยยุงเข้าอะไรอย่างนี้เราเดินทางโคตรนานเลย
ใช่แล้วกูก็หลับ
ไปเอาข้างนอกดีกว่าหายใจไม่ออก
GPS มันพาเราหลง
อ่ะ ตอนนี้ฟ้าก็จะมืดๆแล้วนะทุกคนมันก็จะมีวิวนะครับทุกคนนะวิวแบบสวยมากๆเลยอะไรประมาณนั้นแหละมืดๆอาจจะไม่ค่อยเห็นนะก็เป็นแบบเนี้ย อาจจะมองไม่ค่อยเห็น ในวิธีถ่ายรูปอะไรประมาณนั้นมันต้องมาตอนเช้านะครับทุกคนนะมันถึงจะเห็นแสงสว่างอันนี้มันมืดแล้วอ่ะหน้าผมมืดเลยตอนนี้
ผมคิดว่านะในอนาคตประมาณปี65หรือปีที่อะไรสักปีนี่แหละมันจะแต่งเพลงเข้าสู่วงการแรปให้ได้
ตอนนี้มืดเดี๋ยวตอนเช้าค่อยมาดูเต็มๆนะเพราะว่าถ้าตอนเช้าดูเต็มๆมันจะสวยกว่านี้มันจะมีหมอกอะไรอย่างนี้แล้วก็จะหนาวด้วยตอนนี้กูรู้สึกหนาวแล้วตอนกลางคืนก็จะหนาวๆนี่แหละตอนนี้ก็เป็นช่วงดึกนะครับทุกคนนะก็จะแบบว่า ข้างในก็จะมีตัวอะไรไม่รู้ อยู่กับใครนั่งกินอะไรอยู่
ไม่ได้นั่งกินเอาของมาดูนี่ผู้ชมวันนี้เราอาจจะได้รีวิวมาม่าด้วย
อ๋อ ไหน
นี่อันนี้เป็นมาม่าที่ผมไปซื้อมาเองนะ ซึ่งนี่เป็นมาม่าถ้วยร้อนนะเป็นหมาล่ารสหมาล่าแล้วก็รสเป็นตาถ้วยร้อนเหมือนกันแล้วก็เป็นชาบูดำนะ
แต่จริงอ่ะเราจะมาถึงตั้งแต่ตอนเย็นๆแล้วล่ะลง GPS
ใช่ ซึ่งเต็นท์เราเนี่ยเราไม่ได้อยู่เป็นเต็นท์ที่มีห้องน้ำประจำซึ่งกูต้องไปอาบน้ำรวมครับ
เหนื่อยมาก เดี๋ยวพี่แบบดู
แบบ
ห้ามดิห้ามดิ ต้องเปิดไฟว่ะเพราะว่าที่นี่พี่ไม่ได้เอาไฟมาโอ้โห
ขอแนะนำเป็นมาม่าที่ต้มในตัวเองได้
มาม่าเนี่ยติดตามพี่ในไอจีอยู่ดิ
ใช่ขอแนะนำให้เป็นพวกมาม่าที่เป็นแบบต้มในตัวเองได้ไม่ควรเอามาม่าที่แบบเป็นต้องใช้กันน้ำร้อนต้มซึ่ง มาเป็นสปอนเซอร์ช่องเราไวๆนะครับ
เขาดูอยู่แหละ
ทดสอบเตียงกันเถอะ
ทดสอบอีกแล้วเหรอเตียงนั้นก็นุ่มวะนะ
ขอตีลังกาลงไปแล้วกัน 1 2 3 feel แรกอะที่รู้สึกอะ เหมือนหัวฟาดพื้นอะแล้วก็เขาก็จะ ให้ไอ้นี่มาด้วย เสาเอาไว้ให้เต้นเอาไว้ให้ตีเต้นด้วยเนี่ย
จับบ่อยแม่ง <laughs> ลงไปทั้งบ้านเลย
<laughs> จับไฟจับมา
ก็คลิปนี้นะครับทุกคนก็มี part 2
ใช่
แต่เราพูดง่ายๆกูขี้เกียจตัดอะแบบตัด2 part ดีกว่ามันคุ้มกันเยอะนะแบบแค่คลิปเดียวเผื่อแบบวิวน้อยอะไรอย่างนี้คลิปนี้อาจจะประมาณ
ใช่
0.1 วิวอะไรมานั้นช่วงนี้ก็เหนื่อยมากเราขอปิดคลิปก่อนแล้วกันแล้วค่อยมา
ใช่
part 2อะไรอย่างนี้ก็ตามบอกติดตามให้หน่อยติดตามให้หน่อย
ติดตามอย่าลืมกดติดตามเลยนะครับ
ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดกระดิ่ง แล้วก็กดแชร์ด้วยสำคัญ
แล้วก็อย่าลืมกดแชร์ให้ญาติพี่น้องให้พ่อแม่ปู่ย่าตายาย
เจอกันในพรุ่งนี้เช้านะครับกับคลิปต่อไปนะครับทุกคน
Goodbye.
<laughs>